สวัสดีครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็มีพระเนื้อดินเหมือนเดิมนะฮะซุ้มกอแต่ว่าเป็นองค์ใหญ่หน่อย ประมาณสัก5คูณ10 5คูณ10เซน นะครับ สวยเนื้อดินเผานะฮะแต่ว่าก็คิดเหมือนกับไม่คงไม่มีใครปลอมมาขายเพราะไม่มีใครซื้อ เขาคงจะเจอกันแล้วก็เก็บไว้ นะครับก็มีเยอะพอสมควรเหมือนกันองค์ใหญ่ๆ เดี๋ยวตอนนี้จะเริ่มเอาองค์ใหญ่ๆมาให้ชมกันบ้างนะครับเพราะว่าจะได้เอาไปทำใส่ กรอบไม้บูชากันได้ นะครับวางองค์ไม่ใหญ่มากเอาไว้ตามร้านค้าขายอะไรก็ได้ นะครับแล้วราคาก็จะไม่แพง ก็ให้สมน้ำสมเนื้อกันแล้วก็ราคา นะครับไม่แพงมากเพราะจะได้เอาไปใช้กันได้ เอาไปใส่พานไว้ ที่เก็บเงินอะไรเงี้ยฮะก็ดี นะครับมีกันมาให้ชมกัน 4-5 องค์เหมือนเดิมนะครับใหญ่ๆ นะครับ นี่เล่นบิ๊กๆเลยเพราะว่าคนทำก็คงอยากจะได้บุญเยอะๆอะไรเงี้ยน่าลักษณะอย่างนั้นแหละ แล้วก็บรรจุไว้มันจะได้ใหญ่โตและชัดเจนอะไรเงี้ย ผมว่าเป็นสิ่งที่เขาคิดกันนะ พอยิ่งทำบุญใหญ่เท่าไหร่ยิ่งทำพระองค์ใหญ่เท่าไหร่มันก็ทำให้ เกิดมาแล้วก็เป็นใหญ่เป็นโตได้อะไรเงี้ยในลักษณะคงจะคิดกันกับคนโบราณนะมีด้วยกันมา 4-5 องค์นะครับราคาไม่แพง นะครับ เดี๋ยวจะรวมส่งให้เลยใครถ้าโอเคนะครับ ถ้าชอบก็ติดต่อเข้ามานะครับหรือแอดไลน์ก็ได้ นะครับก็จะมีกัน 4-5 องค์เนื้อสีดำ เนื้อสีดำปกติเนื้อสีดำก็มีแล้วสีออกเหลืองๆก็มีเนื้อดินก็มีนะฮะแต่เป็นดินเผา แต่จะมีชุดเนี้ยที่พิเศษหน่อยจะเป็นเนื้อสีดำ นะครับแล้วก็ชัดเจนแล้วก็สวย นะครับด้านหลังก็เขาเรียกว่าเปลือกไม้ เป็นเส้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 นริ้วๆริ้วๆริ้วๆคล้ายๆกับ นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพระสมบูรณ์นะแต่ว่า จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ จะบิดเบี้ยวบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมตามธรรมชาติอะนะครับ แล้วก็ไม่ได้หนาเยอะ นะฮะทำกันเรียกว่าทำกัน ตามสภาพในยุคโบราณนั่นแหละนะครับเพราะว่า เขาอาจจะไม่ได้พิถีพิถันมาก แต่ตอน ทำออกไปก็อาจจะตรงแต่ตอนเผาเนี่ยคงจะบิดเบี้ยวตอนเผานะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะนะฮะนิดหน่อยอะไรเงี้ยหลังก็ไม่เท่ากันหนาบางก็ไม่เท่ากันอะไรเงี้ย มันก็ จะดูให้เป็น พุทธศิลป์สวยงามขึ้นนะครับตามธรรมชาติของเขา นะฮะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็โทรคุยกันหรือโทรคุยกันก็ได้นะครับ ถ้าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เพราะว่าเดี๋ยวกำลังศึกษาที่พระที่ยังไม่ได้เอาลงอยู่ อีกหลายๆองค์นะครับ เพราะว่าต้องศึกษาสักนิดก่อน แล้วจะเอาลงให้ตอนนี้ก็จะลงแบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราพอรู้แล้วก็รู้ที่มาที่ไปอะไรเงี้ยก็เลยเอามาลงที่ของที่ดีๆ แล้วก็แท้ๆให้ FC แล้วก็ผู้ติดตามได้ชมกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ